สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ TRNTV คนอ่านข่าว เปิดภาพป่วยล่าสุดเอ๋ อัจฉรานางเอกดัง อย่าถามเรื่องในท้อง ลั่นไม่มีสามี แห่ให้กำลังใจนางเอกดังเอ๋ อัจฉราเผยภาพล่าสุด ขออย่าถามเรื่องในท้อง ผู้หญิงผู้ชาย ลั่นไม่มีสามี พร้อมกับติดแฮชแท็กว่า เอ๋ท้อง โอ้โน เอ๋ไม่มีผัวค่ะ ผลจากอาการป่วย เอ๋ อัจฉรา เทพทอง อดีตนางเอกรองอันดับหนึ่งมิสทีนไทยแลนด์ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ในวัย สี่สิบแปด ปี ซึ่งมีปัญหาด้านสุขภาพรุมเร้า ซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้เผยภาพรอดชีวิตแบบหวุดหวิดอีกรอบ สี่สิบสอง วัน บนเตียงผู้ป่วย มาเป็นแพ็กเกจพร้อมกันเลย หัวใจวายเฉียบพลัน เส้นเลือดตีบ ไตวายเฉียบพลัน เอส แอล อี กำเริบทั่วร่าง ลำไส้อุดตันอักเสบ ความดันสูง ขาเน่า กล้ามเนื้ออ่อนแรง ล่าสุดเอ๋ อัจฉราได้เผยภาพหน้าบวมท้องบวมออกมา พร้อมกับข้อความที่ชี้แจงว่า ทุกๆวันขอให้ทุกคนเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ เอ๋ท้องหรือเปล่า โอ้โน เอ๋ไม่มีผัวค่ะ หน้าบวม บวมยาสเตียรอยด์ค่ะ พุงใหญ่ พุงบวมน้ำค่ะ ภาวะน้ำท่วมปอดค่ะ ไม่ต้องถามเอ๋แล้วนะ ในท้องผู้หญิงหรือผู้ชาย โดยมีคนในวงการบันเทิงและชาวเน็ตเข้ามาให้กำลังใจจำนวนมากเลยล่ะค่ะ โดยพร้อมอวยพรขอให้เอ๋ อัจฉราหายป่วยและกลับมาใช้ชีวิตแบบสาวสวยเหมือนเดิมไวๆค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ข่าวสด อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และถ้าหากมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ